chulacov นะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะใช้งานได้แล้ว
ครับ
เขาก็เลยรับอาสาสมัครแล้วครับพี่ถนอมครับสำหรับใครที่ต้องการจะทดสอบวัคซีนนะวัคซีนใบยาตอนนั้นนะครับ chulacov 19เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะร่วมเป็นอาสาสมัครได้
อืม
แต่ว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยเขาบอกว่าสุขภาพจะต้องแข็งแรงนะ สุขภาพจะต้องดี อันที่สองก็คืออายุ 18 ถึง 10ถึง 60 ปี และอันที่ 3 อันนี้สำคัญ
ครับ
ต้องไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน
ครับ
แล้วก็อันที่ 4 ก็สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ก็ผมบอกแล้วไง จะไปเรียกให้เขาไปฉีดวัคซีนกันหมดถึงเวลาทดสอบของจุฬาแล้วจะมีใครไป
มันจะไม่มีใครเราสถิติข้อ
<laughs> จะไม่มีกลุ่มตัวอย่าง
3 เนี่ย ไอ้ไม่เคยได้รับวัคซีนโควิดมาก่อนเนี่ย ยากเลยหายากเลย
ใช่ไหม นี่เขารับอาสาสมัครสุขภาพดี18ถึง60 ปีนะไม่เคยได้รับวัคซีนโควิดมาก่อนนะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่10มิถุนายน
อืม
ปิดวันที่24มิถุนายนประกาศผล1กรกฎาคม ช่วงที่จะได้รับวัคซีนประมาณเดือนกรกฎาคมปี65สนใจเข้าร่วมนะครับคุณผู้ชมครับมี QR code อยู่หน้าจอนะใช้มือถือถ่ายไว้ก็ได้นะครับ
ครับ
QR code เนี่ยสแกน QR code สนใจเข้าร่วมโปรดสแกน QR code เพื่อกรอกข้อมูลและทำแบบประเมินตัวเอง
ครับ
ทีนี้อย่างนี้ครับ พอพูดว่าจุฬาเขาจะทดลองวัคซีนโควิด chulacov เนี่ยนะ ในขณะที่ขณะนี้เรามีวัคซีนกันเต็มประเทศเนี่ย
ใช่
นะครับแล้วก็เรียกให้ไปฉีดก็ยังไม่ค่อยจะไปกันแล้วเนี่ย แล้วจุฬาจะมาทดสอบอะไรตอนนี้อาจจะมีคำถามนี้เกิดขึ้น
ครับ
และจะเอาไปใช้กับใครอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นความสำเร็จของ วงการแพทย์ไทยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ในการผลิตคิดค้นว่าเอาละโลกเขาทำได้นะครับเราคนไทยเราก็ทำได้
อืม
และทำสำเร็จแม้จะช้ากว่าเขานิดหนึ่งแต่นี่คือสมมุติว่าต่อไปมันจะมีโรคตัวใหม่แล้วจำเป็นจะต้องมีการผลิตคิดค้นเรื่องวัคซีน
ครับ
นี่คือสารตั้งต้นที่ดีครับ
ใช่ครับ เพราะว่ากว่าจะออกมาเนี่ยเราก็เห็นอยู่ว่าคิดค้นเป็นปีเลยนะตอนนั้นกว่าจะได้มาทดสอบในมนุษย์ได้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นก็ถือเป็นความสำเร็จ แล้วก็เราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเนี่ยสายพันธุ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะพัฒนากลายพันธุ์แรงยิ่งขึ้น วัคซีนที่มีอยู่เนี่ยที่เราฉีดกันทุกวันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ผลก็ได้
ครับ
chulacov อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้นะครับ ที่จะต่อยอดนะ
ครับ
ครับ
นะ
ก็สามารถที่จะใครที่มีคุณสมบัติตามนี้ลองดูนะครับ ต้องไม่เคยได้รับวัคซีนโควิดมาก่อนนะครับ ใครยังไม่ฉีดลองไปดู
ครับ
นะวัคซีนสัญชาติไทยของเรานะครับ